เคยได้ยินเรื่องยายกะลาตากะลีไหมครับ ผมได้ยินมาจากคนใต้แท้ๆ เขาว่ากันว่า ยายแก่เป็นผีร้ายที่สิงสถิตอยู่ตามป่าลึกแถวภาคใต้ ใครหลงเข้าไปนี่ซวยสุดๆ เขาเล่าว่า สมัยก่อน ยายแก่เป็นคนแก่ขี้โมโห ชอบดุดด่าลูกหลาน วันดีคืนดีก็หายตัวเข้าไปในป่า แล้วก็กลับออกมาพร้อมของป่าแปลกๆ ที่ไม่มีใครเคยเห็น พอตายไป แกก็กลายเป็นผีร้ายยิ่งกว่าเดิมอีก ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า เวลากลางคืนจะได้ยินเสียงกะลา กะลี แว่วแว่วมาตามลม ถ้าได้ยินใกล้ๆนี่คือหนีแทบไม่ทัน แกจะมาในรูปแบบของหญิงแก่หลังค่อม ผมผ้ารุงรัง ตาแดงก่ำ ใครมองตานี่ถึงกับสติแตก มีคนเคยเจอมาแล้ว เล่าให้ฟังว่ากำลังเดินอยู่ในป่า จู่ๆก็ได้ยินเสียงกุกกัก พอหันไปก็เห็นยายแก่ถือไม้เท้าจ้องหน้า เขาตกใจสุดขีด วิ่งป่าราบออกมาแทบไม่คิดชีวิต พอตั้งสติได้ก็ถามคนเฒ่าคนแก่ถึงได้รู้ว่าเป็นยายกะลาตากะลี คนใต้เขาว่ากันว่า ถ้าต้องเข้าป่าต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง และที่สำคัญห้ามปากเสีย อย่าลบหลู่